สวัสดีครับ คืนนี้มา ทำ มะขามหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นแบบ ไม้ที่ บิดมานะครับ ตั้งแต่โคนแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมานะครับ อันนี้ ตรงส่วนที่เป็นยอดนะครับ ประมาณนี้ก็ มีตรงเนี้ยที่มัน ยังแข็งอยู่นะครับ แต่ตรงอื่นมันจะ บิดไปบิดมาหมดละ ก็เลยจะ มา แก้ ตัวต้นนี้นิดนึง นะครับ ตรงกิ่งใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ ใช้เลื่อยหางหนูหรือว่า นี้ไม่มีก็ใช้คีมบอนไซ นะครับนี่มือเดียวจะลำบากหน่อย ตัดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ เราก็ตัด ออกไปแบบเนี้ย ใช้คีมบอนไซงับออกก็ได้ ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ใช้สองมือตัด นี่นะครับ ตัดออกไปหลังจากตัดออกไปก็ได้ประมาณนี้ แล้วหลังจากนี้ก็จะ เข้าลวดนะครับ เข้าลวดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา ถ่ายมาดูกันนะครับ กิ่งนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่นะครับ หลังจากเข้าลวดเสร็จจัดทรงรอบนี้ไว้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มารอดูอัปเดตกันต่อนะครับ เอามาไว้ ข้างๆ มะขามบิดๆอีกต้น เดี๋ยวไว้ อัปเดตพร้อมกัน2ต้นเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ